ยิ้มแย้มแฟมิลี่
ยิ้มแย้มแฟมิลี่
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปุ๋ยมี item เด็ดๆมาแล้วอีกแล้วนะคะ เป็นของพ่อบอมนะคะก็คือ
ฮ่าฮ่า
เครื่องชงกาแฟ
เครื่องชงกาแฟ ว้าว
ว้าว
สีดำนะคะ
แม่พ่อบอมไปถามพี่เขาก่อนไหมว่าประกอบทำอะไรยังไง
ปุ่มกด เยอะแยะ
เออเดี๋ยวลองสุ่มดูก่อน
เฮ้ยมีที่จับด้วยเหรอ
อันนี้คือใส่น้ำร้อนได้ แล้วก็ถ้าดึงออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็กดปุ่มตรงนี้คือเป็นตีฟองนม
อยากตีฟองนมตีฟองนม
อ่ะ ถอยก่อน อันดับแรกคือสำคัญเลย
นี่คืออะไรอ่ะอู้
น้ำ
น้ำ
ไปใส่น้ำมา
ใส่น้ำเรียบร้อยนะขอดูหน่อยขอดูหน่อยน้ำอยู่ไหน
อ่า นี่น้ำ ก็เทใส่ตรงนี้
อ๋อใส่ตรงนี้มันมีช่องนะคะ
เอาหยุดหยุดหยุดเอาออกก่อน
อ่า
ใส่ลงไป
จะวุ่นวายนะ
มานี่
อ่ะ
ไฟขึ้นแล้ว
เปิด
ตีฟองนม
อู้เสียงมันคือ
ต้องรอก่อนให้มันร้อนก่อน
มันเหมือนเครื่องมันทำงานหุยแย้ม
พ่อผมจะลองเปิดน้ำดู ฉีดน้ำ
ที่คือยังไงอ่ะ
บุ่ม
อุ้ยมีน้ำไหลนี่ไง โอ้อุ้ยกลายเป็นน้ำร้อนเลยเหรอ
ยังไม่ร้อนยังไม่ร้อน
เอาน้ำยังไม่ร้อน
ยังไม่ได้ดูคู่มือเลย เพราะว่าดูคู่มือกันเลย
นี่
หนูยิ้ม
พ่อบอมถามพี่เขาได้ไหม
อุ้ย
อ่านี่ระบบข้างในมัน
แล้วนี่มันคือไข่อะไรใส่ที่ใส่อะไร
อันนี้คือเป็นที่ใส่กากนั่นมัน
อ๋อแล้วที่ใส่เมล็ดกาแฟอยู่ไหนอ่ะ
ใส่ข้างบนค่ะ
อ๋อเดี๋ยวต้องใส่ด้วยนะป๊าปะอันนี้คืออะไรอ่ะห้อง
อันนี้เครื่องไอกาแฟ ไอที่อัดกาแฟเดี๋ยวก่อน
อ๋อ
อ่ะเราเปิดใส่กาแฟก่อน
อ่ะมา
นี่
โอ้นี่เหรอ
ใส่กาแฟ
เม็ดกาแฟยังไงขอดูหน่อยนะ
อันนี้คือเขาแถมมาให้
เมล็ดกาแฟเป็นแบบนี้นะ
อ่า อ่าเดี๋ยวให้ดูให้ดู
โอ้ ขอดูเลยค่ะ
อ่า
นี่ค่ะ
อ่า ดูเลย อ่า
กลิ่นมันหอมมากเลยอ่ะ
กลิ่นมันฉุนมาก
อืม
อ่ะพอบอมเทไปประมาณนี้ก็พอ
อ๋อมันแบบมันเป็นตัวคัดตัวกรอง
อ่า อันนี้คือปรับด้วยได้ด้วยว่าคุณจะเอา อ่า ละเอียดแค่ไหน ถ้าเราละเอียดเยอะก็ได้
อ๋อ
ปรับได้ และนี่คือใส่ชา
อ๋อนี่ช่องใส่ชา
ชาเนี่ยก็คือใส่ได้ในปริมาณที่เราจะกิน อันนี้มือใหม่นะไม่เคยมีมาก่อน
อุ้ยน้ำร้อนหรือยัง
มันไม่ร้อนอ่ะ มันไม่ร้อน ทำยังไง
อันนี้น้ำไม่ร้อนอันนี้กำลัง
ตรงที่ฝั่งกาแฟบดค่ะ
ถามพี่พนักงานนะคะ
เดี๋ยวพอเปิดเครื่องเสร็จนะคะ คุณผู้ชายกดย้ำไม่ต้องแช่นะคะ กดตึ๊บเอาตัว eco eco ข้างล่างสุดค่ะ ตัวที่ไฟออกเอากดออกเลย
กดเลยนะฮะ
แล้วรอน้ำตัวเครื่องล้างเครื่องก่อน ไฟเล็กก่อนนะคะ
น้ำร้อน
เฮ้ยร้อนแล้ว เครื่องไม่เคยใช้งานต้องต้องเซตอย่างนี้ก่อน
แล้วก็กดหนึ่งแก้ว แล้วก็ปรับตอนกาแฟมาเลขหนึ่ง
หมดแล้ว
ค่ะ
บดแล้ว
ลูกศรให้ตรงกับเม็ดเล็กๆ ไปที่หนึ่งเลย หนึ่งหมุนไปเลย หมุนตอนบดนะคะ
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
ต้องหมุนตอนมันบดเท่านั้นนะคะห้ามหมุน
อ๋อ
อ่าแก้วแรก
โอเค อัน
กาแฟตัวนี้ทิ้งก่อนนะคะ
อันนี้ทิ้งก่อนนะ
อ่าทิ้งได้เลยค่ะ มันจะมีลูกลอยสีแดงๆ อ่า เวลาถ้าโผล่น้ำมันจะเต็ม
อ๋อ โอเค แล้วอันนี้คือเหมือนเดิมกดอันนี้
ค่ะ
ผมกดเลยนะ
ค่ะ
บดกาแฟแล้วนะ
กาแฟละ
กำลังบดกาแฟตรงนี้ เป็นกาแฟกาแฟไปแล้ว
ทีนี้กาแฟจะเข้มขึ้น
เออจะเข้มขึ้น
อ่าฮะ
เข้มไหมคะ
โอเค
ถ้าอยากได้กาแฟที่เข้มขึ้นก็กดกดสองแก้ว แล้วลดปริมาณน้ำอีกหน่อยนึง ก็จะได้
อ๋อ เข้าใจละ
ค่ะ
มาดูกากกาแฟกันก่อน
นี่คือกากกาแฟ
มันอัดเป็นก้อนไหมคะ
เป็นก้อนนะฮะ
เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งนี่ไงเป็นก้อนแข็งๆเลย อืม ฉุนมาก อันนี้ก็ต้องไปเททิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะตีฟองนมกันนะคะ
อ่ะ นมนี่ใส่เยอะไหมครับ
อ่า ใส่ประมาณไม่เกินครึ่ง เพราะเผื่อฟองนมขึ้นนะคะ
พอแล้วบอกนะครับ
อ๋อค่ะ
โอเคครับ
เรากดตัวตีฟองนมก่อนแล้วไล่น้ำออกก่อนนิดนึงค่ะ กดตีไฟฟองนมแล้วรอไฟนิ่งนะคะ
กดตรงนี้ก่อนนะครับ
อ่า เลือกเสร็จแล้วนะคะ
ดูกันใจจดใจจ่อเลย
แล้วก็เปิดวาล์วฝั่งขวาทุตัวที่ปล่อยน้ำร้อนปุ่มใหญ่ๆ
ใจจดใจจ่อเลย
ปล่อยยะ ปล่อย ปล่อยเลยนะ
ระวังกระเด็นนะคะ ต้องจริงๆต้องหาภาชนะ
โอ้ควันขึ้นเลยอ่ะ
อ่าฮะ
อืม
แล้วก็เอานมจุ่มเลย
พ่อมจะตีฟอง
ลงสู่
ก็คือดึงดึงอันนี้ดึงออกมาก่อนได้ใช่ไหม
นมละ อันนี้นมมันเป็นน้ำเปล่าๆน้ำนมเปล่าๆ
ใช่ค่ะดึงออกมาได้ค่ะ
แล้วจะตีให้มันพองนะคะ
แล้วก็จุ่มลงไปหนึ่งมิล เฮ้ย มาแล้ว
นะคะ
โอ้
ครับ
มีตัวนี้จะช่วยทำให้
เริ่มพองแล้วยิ้มแย้ม
ให้นมร้อนเป็นตัวไอไอร้อนนะคะ
พอใช่ไหม
โอ้น้ำเดือดแล้วเป็นเดือดแล้วป๊าป๊าเดือดแล้ว
ค่ะปิดเลย เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าคุณผู้ชายจะทำคาปูใช่ไหมคะ
โอ้
คุณผู้ชายก็อ่ากดไปที่รูปตีฟองนมให้ไฟไฟกระพริบก่อน
ไม่เอากาแฟเลย
แล้วผมก็
ค่ะ
ชาก็คืออันสุดท้ายนี่
ต้องถ้าชาต้องหมุนมาก่อน
อันนี้อันสุดท้ายนี่แล้วมันก็จะเป็นชา งั้นก็จบแล้วนี่ได้แล้ว ครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
พอแล้วแต่อุ้ยนมร้อนเลยนะลองจับดูสิ
ดีค่ะ
ร้อนเลย ไม่เป็นไร
อันนี้คือนมร้อนอ่ะ
นมมันตอนนี้มันมีฟองนะเอาพ่อบอมลองใช้มือตวัดดูนี่ไง
อืม ตัวเองจิบได้มันเป็นฟองแต่น้ำนมข้างล่างมันจะร้อนอันนี้ก็เป็นนมเฉยๆอ่ะพูดเลย
อ๋อมันเป็นฟองอ่ะ เป็นนมที่ตีฟองขึ้นมา
มันไม่ร้อน <laughs> ไม่ต้องแล้ว
เป็นฟองเลยไหม ไม่ต้องแล้วเพราะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะให้พ่อบอมเอากาแฟใส่ตรง
อ่ะเดี๋ยวพ่อจะใส่กาแฟละ
ในแก้วนมตรงนี้กลายเป็นคาปูชิโน่เลย
ดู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 พ่อจะใส่กาแฟหนึ่งแก้ว
มาดูนะอ่ะมา
กดนี่เลย ได้เป็นเหมือนกาแฟช็อตมาใส่ตรงนี้แล้วก็กินได้เลย
สูตรมันคน
โอ้
ง่ายเลย
แม่ปุ๋ยมองไม่เห็น
โอเคอ่ะ
ค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วติงติงแล้วไหน
ชอบมีหยด
โอ้มาแล้วโอ้ดูข้างล่างสิ
เอ อดูดูดูมันสวยเขาบอกว่ามันจะสวยมาก
หนูยิ้มหนูแย้มดูข้างล่างสิ มันอะไรเป็นชั้นๆไง
หมดแล้วแค่นี้แหละ
เอ้ยหยิบออกมาตั้งตรงนี้
ป้าลองชิมดูสิ
ตั้งตรงนี้ค่ะมา
คนดูสิ
แล้วก็ได้แล้วกาแฟของเรา
โอ
ป้าล้องชิมดูสิ
คาปูชิโน่กลายเป็นคาปูชิโน่เลย
ชิมดูสิ
เพราะว่าถ้าคนชอบหวานล่ะ ใส่น้ำตาลตรงไหนอ่ะไม่มีหรอ
ส่วนใหญ่เขาก็ใส่กับน้ำตาลข้างนอกค่ะ
โห
เยี่ยม
โอ้โหสุดยอดเลย
ง่ายก็ต่อไปคือง่ายเนี่ยอาศัยง่ายไม่ต้องล้างอะไรบ่อย
อยากลองชิม
โอ้โห
เนี่ยจบแล้ว
กาแฟแต่ยังไม่กล้า
โอ้ยกินไม่ได้หรอกตัวเองเด็กกินไม่ได้เด็กกินไม่
มันขมมันมีคาเฟอีนสูงทำให้ใจสั่นนอนไม่หลับ
อ่าเด็กกินกาแฟไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะไปซื้อไอ ชามา
วันนี้นะคะ
อยากกินชา
เรา ก็สามารถอะไรนะสามารถทำกาแฟสำเร็จนะคะ ด้วยเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติใช่ไหม
เขาบอกว่าต้นทุนห้าบาท
โอ้ยแต่ไปซื้อกินแก้ว
ต่อแก้ว
ต้นทุนคืออะไรอะคะ
แปดเก้าสิบบาทร้อยกว่าบาทอะ
อันนี้ห้าบาท
ต้นทุน
แต่นี่คือกลิ่นห้องความตลบอบอวนไปด้วยกลิ่นกาแฟแม้แต่ในห้องน้ำเมื่อกี้ทิ้งกากกาแฟไว้
หอมเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย